ดีครับ ตอนนี้อยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ บรรยากาศงานก็เริ่มเลิกแล้วนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตอนนี้ วันทหารผ่านศึกนะครับ ครับ ทุกเหล่าทุกกองทัพก็มารวมตัวกันเพื่อจัดงานนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่กองนี้ก็คือคบเพลิงนะครับ ที่จุดบวงสรวง ดวงวิญญาณของผู้วายชนครับทหารนะครับ มีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกหน่วยบัญชาการอากาศโยธินกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองทัพภาคที่หนึ่งกองพลมาที่สองรักษาพระองค์กองบัญชาการควบคุมปฏิบัติทางอากาศ กองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน แล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่มาร่วมบวงสรวง ครับ ครับฝั่งนู้นก็เป็นตึกแถวโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆของอนุสาวรีย์ตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะคึกคักนะครับ รถก็การจราจรก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยครับ ครับ ครับ นี่ก็ เก็บบรรยากาศ ตอนนี้ก็จะปิดงานแล้วนะครับก็งานปิดแล้วก็ ผู้ที่มาร่วมงานก็ร่วมทยอยกันกลับนะครับ ก็เก็บบรรยากาศสดๆไว้ ตอนนี้นะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ปีหน้าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
นี่ก็ นี่มีคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆมานะครับ
ลมในป่าก็ลบ ลมมันรู้ภาษา
นี่ก็คือเป็นทหารนะครับก็มีความสุขนะครับ ครับสวัสดีครับ